ใส่ผัก
นะครับสวัสดีวันอาทิตย์นะ นุสรนาจ้ะนี่
นูตุยจูดเลย
อ๋อบ้านกระตุยจุนซาซิงพี่ทำ
หางส่ง
<laughs> พ่อหนุ่มมาจากบ้านกระตุยจูนครับหรือหางส่ง มาวันนี้ก็ จะใส่อะไรครับ
ใส่ท่อครับ
ใส่ท่อ ใส่ท่อผ่า และอะไรครับ
แค่นี้เลย
เดี๋ยวดูรถก่อน
รถรุ่นเก่า
อ๋อเวฟ110 ไอ อ๋อรุ่นนี้นะครับ
ลงตะสู้หน่อยลูกฟอง
น่าจะต้อง ถ้าอยากประหยัดงบไม่ต้องใส่พักเท้าก็ได้เนาะ
ครับ
เอาแต่ท่อที่นี่ทำได้นะครับ ทำไงได้ท่อมันโลดไปโลดมาเจ้าของบอกว่า มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยมาใส่ท่อนะครับเป็นท่อผ่าหมก ช่วงนี้ต้องผ่าหมกนะครับผ่าดังไม่ได้ ทางการกำลังปราบปรามอยู่
ของตัวเวลาออกตัว นั่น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  นั่นกระโดดนอน โอ้โอ้ ครับครับ
ฟิวขยันน้อย
ซื้อนะแล้วปีโลเดี๋ยวนี้
วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ เรารับงานง่ายๆนะครับ งานเปลงงานยาก ขอผลัดไปก่อนครับ เพราะว่า ตลอด5 วันที่ผ่านมาก็ไม่ได้หยุดเลย
ไป10ไป โอ้ร้อน มันไม่มีใครออกเงินพวกพี่ซ้อมจะออกเงินไหมล่ะ ออกให้ครบ300อ่ะถ้าไป
เขียวคด
10 คนอ่ะ
วางดู เจ้าของยังไม่เห็นนะท่อนี้ คอท่อตั้งแต่26 27 28เป็นข้อข้อ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เอาตัวท่อให้แกดูหน่อยสิ TP
สวยนะเนี่ย
พร้อมแน่ พร้อมโมโก
เจ้าของอยู่นี่
<laughs> โอ้นี่เจ้าของนี่นี่
เบิกใหม่อีกแล้วครับ
เจ้าของบอกว่าใส่พักเท้าไปเลยเถอะไม่ต้องไปแปลงอะไรมากมาย ไม่ใช่จ้าไม่
<laughs>
เจ้าของว่าเอาไปเถอะ อ่ะใส่ก็ใส่
เยอะเลยเนาะ
เจ้าของไม่พูดมากนะครับ เอาช่างบุญหอรีบจัด ทำไมไม่ตัดทำไม เร่งสิ เร่งเลย โอเค นี่แหละไม่ต้องวนไปไหน ยิงตรงเลยนะครับงานนี้ อ่ะจัดไป ช่วงนี้โครเมียมนะครับชุบกำลังมานะครับ โซ่เขียว
ทำมาชนะมันเลย
แต่ทน
ដាក់ ទៅពី
เลยเนาะ
ឆ្នាំថ្មីនេះ
มา แต่วันนี้นะครับ โครเมียมทั้งชุดเลย ตัดกี่ข้อ อ่ะเอามา วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยว คันนี้เสร็จก็จะปิดนะครับ พาบุญหอไปเตะฟุตบอลนะครับที่สนามหญ้าเทียม เพราะว่าบุญหออืดเหลือเกินช่วงนี้100 โล เวียทัดอะไรเวียทัดไม่ชื่อจึงเนี่ยที่รถดู โอ้ลมแรงนะครับวันนี้
ខ្ញុំ ភ្លេង
วันอาทิตย์ พอไปไหนปรัวไหม
ណាតមួយខ្លាំង
มาปรัว
ក្រទូមកឲ្យទៅនេះមកឡាបាត់ទៅមក។
เป็นยังไงบ้างครับ
ปกติดี
เบรกอะไรพอดีหมดเลยเนาะ โอเค คันนี้นะครับ โซ่สเตอร์1ชุด พร้อมท่อผ่าโมโก แล้วเหล็กพักเท้า เสริมด้วยน้ำมันเครื่องนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ บ้านโทเนาะได้ถ้อยเสียกลับบ้าน เดินทางปลอดภัยครับ นะครับเวฟ2021เวฟ110 i 2021คันนี้นะครับ ดุมย่อสเตอร์28นะครับคันนี้ โชคพอร์ต อาร์มเจาะ ของหนุ่ยเรซซิ่ง คอกรองเลสรุ่นนี้นะครับก็ต้อง หันมาทางนี้นะครับ ส่วนท่อนะครับเป็นของ VCT นี่ไม่พอใจสเตอร์ครับจะมา เปลี่ยนเป็น30นะครับเอา27เอา28โอนะครับ อันนี้ มาฟังเสียงท่อ VCT นะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง ดูดสด โอ้เสียงดุครับคันนี้